เฮ้อ เห็นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่ามีใครต่อใครหลงกลหล่อนกันไปเท่าไหร่แล้ว หล่อนมันก็แค่เสแสร้ง คอยดูสิ วันนี้ฉันจะเผยธาตุแท้ของหล่อนออกมาให้ได้นางจิ้งจอก คุณมีสิทธิ์อะไรมายุ่งเรื่องของฉันล่ะ เฮ้อ นี่อยากจะลองดีนักใช่ไหม ชักจะทนไม่ไหวแล้วสิ ความสัมพันธ์ ความรู้สึก เกียรติศักดิ์ ฉันไม่อยากยืนตรงนี้เลย เฮ้อเฮ้อ แต่ก็ช่างมันเถอะ ฉันไม่แคร์ แต่กับแกน่ะสิ ในเมื่อแกยังจะหน้าด้านเสแสร้งทำตัวเป็นนางเอกแบบนี้ วันนี้ฉันจะทำให้แกอับอายให้ได้ ชีวิตที่แสนจอมปลอมของเธอช่างน่าสงสารจริงๆ คนอย่างเธอนอกจากเรื่องคนอื่นคงไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม พวกคุณน่ะ โอบกอดกันกระหนุงกระหนิงเลยนี่ เลยถูกฉันจับได้ ฉันพูดผิดหรือยังไง กระหนุงกระหนิงหรอ โอบกอดหรอ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่หลินแล้วล่ะ ทีแรกกะจะดูสักหน่อยว่าพี่หลินจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ผิดคาดแฮะ อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะ น่ารังเกียจชะมัดผู้หญิงคนนี้ ตาข้างไหนของคุณที่เห็นผมโอบกอดเหรอครับ สองข้างของฉันนี่แหละ คุณจะบ้าหรือไง ที่บอกว่าเห็นเนี่ย แกนั่นแหละที่บ้า กล้าด่าฉันได้ยังไง มารยาทต่ำสิ้นดี ดูครูหน้าไม่อายกับนักเรียนมันแอบคบกันสิ นางวัวแก่กินหญ้าอ่อน พวกแกมันพวกชั้นต่ำ งานงอกแล้ว อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเย็นวาบ อุณหภูมิ -127 -273 องศาเซลเซียส นะ อย่าเลย ทางนี้ผมจัดการเอง ทุกคนเห็นหรือเปล่า พวกมันแอบคบกัน ฉันไม่ได้โกหก จะทำอะไร อย่าเข้ามานะ ฮึฮึ จะพูดอะไรของแก อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ พูดตรงนั้นแหละ ผมจะบอกว่า คุณน่ะฉี่ราดแล้ว เอ๊ะ ฉี่ราด อุ๊บแหวะ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ถ่ายเลยถ่ายเลย ลงโซเชียลดังแน่ โห อ้าย เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย น่าอายชะมัด เสี่ยวเหวย แกทำอะไรเธอน่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะ ได้เห็นดีกันแน่ เตลิดไปแล้ว เลวจริงๆ นาย ฮ่าฮ่า ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มือผมไปโดนเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะก็แค่นั้นเอง จุดซานเจียวสู่อยู่บริเวณกึ่งกลางของกระดูกสันหลังระหว่าง E1 กับ E2 และออกมาทางด้าน 1/5 ชุน จุดนี้ทำให้ระบบน้ำในร่างกายไหลเวียนดีขึ้น จุดซานเจียวซู งั้นฉันขอจิ้มนายหน่อยสิ อย่านะ สกปรกจริง อะไรนะ นี่ฉันทำเพื่อเธอนะ ยังจะมาว่าฉันอีก ทำดีไม่ได้ดี เลยคิดว่าทุกคนไม่ดีงั้นสินะ แต่ยังไงก็ขอบใจนายนะ ฮะ นี่เธอพูดขอบคุณฉันเหรอเนี่ย แล้วยังยิ้มให้อีก มองอะไรยะ คุณหลินยิ้มแล้ว วันนี้นายจะไปเลยไหม ครับ จะไปวันนี้เลย อยากไปวันนี้จริงๆหรอ ถ้าเกิดไม่สำเร็จล่ะ จะทำยังไง ปู่ครับ ผมไปถอนหมั้น ไม่ได้ไปสู่ขอสักหน่อยครับ จะกังวลเรื่องนี้ไปทำไมครับ ฉันกลัวนายจะพลาดแล้วอาจจะขัดแย้งกันได้น่ะ เชื่อผมเถอะครับ ผมเอาอยู่ ก็ผมมาเพื่อถอนหมั้นนี่ครับ ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผมคงไม่ยอมแน่ ใช่ อาหลัว นายต้องไม่ยอมนะ เรื่องการแต่งงานน่ะ จะทำเป็นเล่นไม่ได้นะ ถ้าทั้งคู่ไม่ได้รักกันจริง ก็ไม่รอดหรอก แต่ถ้าใครเห็นหวานซีของฉันล่ะก็ มีแต่จะมาขอแต่งงานทั้งนั้นแหละ อาลั่ว นายจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปไหม ฮะ เมื่อวานชุดที่นายใส่ที่โคตรเท่เลยไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่มันดูดีเกินไป ที่ใครเห็นต่างก็หลงกันทั้งนั้น รูปหล่ออย่างนี้ ถ้าหญิงบ้านนั้นเห็นเข้าแล้วก็ หวานซีของฉันจะทำไงดีล่ะ อย่างนั้นก็เลิกคิดที่จะถอนหมั้นได้เลย แบบนายน่ะ มีแต่เขาจะยกลูกสาวให้ ปู่ครับใจเย็น งั้นผมใส่ชุดไหนดี คิดก่อนนะ งั้นชุดสีดำละกัน เอ๋ ถนนย่านจริง เลขที่18 คงเป็นบ้านหลังนี้แหละนะ พุ่มไม้โอบล้อมบ้านขนาดนี้ พื้นหญ้าสไตล์แนวยุโรป สำหรับที่นี่ไม่ว่าฤดูร้อนหรือฤดูหนาว ดูท่าทางพวกเขาคงไม่เดือดร้อนสักเท่าไหร่สินะ หรือเธอคนนั้นจะอยู่บ้านหลังนี้ คุณปู่ทำไมทำกับผมอย่างนี้ หรือจะเป็นบ้านผู้มีอิทธิพล ฉันว่าควรคิดก่อนอีกสักรอบดีไหมเนี่ย เฮ้ย แกมาทำอะไรวะ มีกาดแบบนี้คงต้องรวยมากแน่ๆ ผมมาหาคนนะครับ หาคนมาหาใคร ไม่ทราบว่าที่นี่เป็นบ้านของครอบครัวเหวินใช่ไหมครับ พิจารณามอง แกล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย บอกว่าจะมาหาคน แม้ชื่อเจ้าของบ้านแกก็ยังไม่รู้จักเลย ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกเป็นใคร แต่ฉันแนะนำให้แกกลับไปซะดีกว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่แกจะมาเดินเล่นได้ หมายความว่ายังไง คงไม่ต้องให้พูดละมั้ง ที่จริงฉันก็ไม่ได้อยากจะหาว่าแกบ้าหรอกนะ เมื่อก่อนก็เคยมีแบบนี้แหละ ปรากฏว่าพอจับส่งตำรวจก็เจอแต่ประวัติแย่ๆ ประสาทปะเนี่ย แกนั่นแหละที่บ้า ช่างเหอะ พูดกับคุณมีแต่จะเสียเวลาเปล่า นี่แกกล้ากดออดบ้านได้ยังไงกัน ล็อกมือ คิดว่าอยากจะกดก็กดได้งั้นเหรอ ปล่อยฉัน เดี๋ยวเสื้อฉันก็ยับหรอก เกิดอะไรขึ้น นี่มันเรื่องบ้าอะไร ก็มาดิครับ โอ้ย อาก แม่งเอ้ย ลุกขึ้นเร็ว เข้ามาเลยเจ้าพวกโง่ นี่ พวกนายทำอะไรกัน เจ้าหลัวจะถอนหมั้นสำเร็จไหมนะ ก็จบแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ซุยป่าครับ ผมเห็นคนท่าทางเหมือนโจรมาเดินถ้ำๆมองๆแถวบ้านครับ เลยคิดว่ามันจะมาขโมย ไม่คิดว่ามันจะกล้าใช้กำลัง ใช่ครับ เฮ้อ ไอ้พวกนี้เลียแข้งเจ้านายเก่งจังนะ นี่ใช่ บ้านของเหวินเหลินถิงใช่ไหมครับ ลุงนี่ต้องเป็นหัวหน้าแน่เลย กล้าเอ่ยชื่อท่านออกมาได้ไง เจ้าเด็กนี่ช่างกล้านัก ใช่ที่นี่แหละ แต่นายควรเรียกเขาว่าท่านอาวุโสเหวินนะ หัดมีมารยาทซะบ้าง ครับ ผมเจ้าหลัว เป็นหลานชายของปู่เจิ้งนะครับ พอจะให้ผมเข้าไปได้ไหม อะไรนะ นี่นายเป็นหลานของหมอเทวดาคนนั้นเหรอเนี่ย ฮะ นี่ผมเป็นหลานหมอเทวดาเหรอเนี่ย ในที่สุดนายก็มา ท่านผู้อาวุโสน่ะ เอาแต่ถามถึงนายนะ มากับฉันสิมา จากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะฮะ ทีหลังหัดมีมารยาทกับแขกซะบ้างสิ แล้วถ้าใครมาก็บอกก่อนฉันก่อนทุกครั้งครับครับ โห ห้องโถงอลังการเวอร์เลยอะ อาหลัว นายมาเพื่อสู่ขอใช่ไหม ฮะ สู่ขอเหรอ ไม่เป็นไรน่า ทำไมต้องอาย วางใจเถอะ ฉันจะคอยเอาใจช่วยเอง ครับผม เรื่องนี้คงต้องแอบคุยกับท่านแล้วล่ะ ไม่งั้นแล้วก็อาจจะเสื่อมเสียเกียรติของเธอคนนั้นก็ได้ นายนั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกท่านให้ว่านายมา ขอบคุณครับ ฮ่อ ที่นี่ดูเรียบหรูดีนะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี จะเอายังไงต่อไปดีเนี่ย จะขอแต่งงานหรือถอนหมั้นดีนะ ถ้าอย่างนั้นอีกหน่อยบ้านหลังนี้ก็จะตกเป็นของฉัน แถมยังมีคนรับใช้อีก แต่เดี๋ยวนะ แล้วใครจะเป็นเจ้าสาวอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็จะทำยังไงดี หญิงเหล็ก ขี้เหล็ก สดใสชั่วร้าย เออ ช่างมันเถอะ ฉันจะถอนหมั้น นายเป็นใคร มาเทชาลงบนโต๊ะเล่นแบบนี้ทำไมเนี่ย หน้าสวยมาก ถ้าบนโลกมีแต่ชายหน้าสวยๆแบบนี้ คงฟินสุดๆเลยล่ะ เดี๋ยวนะ เขาเป็นผู้ชายโว้ย ฉันไม่คิดอิจฉาเขาใช่ไหมเนี่ย จ้องจนพุนอยู่แล้ว โรคจิตปะเนี่ย มองอะไรอะ นายเป็นใคร ก็มีดีแค่หล่อแหละวะ ไม่ได้อิจฉา แล้วนายอะเป็นใคร ฉันก็ไม่ได้จะพูดหรอกนะ ฉันคือเหวินเหรินเจ้า ไม่รู้จักอะ มีอะไร ฮะ นี่แก มะรู้ไหมว่าแกกำลังพูดกับใคร ก็ไม่รู้จักไง เฮ้อ ช่างงานแต่งเหอะ อยู่ไปก็คงเหมือนตกนรกทั้งเป็น น่ารังเกียจ จะบอกให้นะ ไม่ว่าแกมาขอร้องเรื่องอะไรที่นี่ รับรองได้เลย คนอย่างแกไม่มีทางได้แน่ ไม่เจียมตัวเอาซะเลย ฉันให้แกพูดตอนไหน ไร้มารยาท สวัสดีครับ ท่านผู้อาวุโสเหวิน ผมเจ้าหลัวเป็นหลานชายของปู่เจิ้งครับ โอ้ ดีจริงๆ ฉันเป็นเพื่อนรักกับปู่นาย เรียกฉันว่าปู่เถอะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก นั่งก่อน น่าเกรงใจซะขนาดนี้ จะปฏิเสธยังไงดีเนี่ย ครับ เมื่อหลายปีก่อน ในขณะที่ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ ฉันดันมาป่วย ถ้าไม่ได้ปู่ของนายมารักษาฉัน แล้วก็ฉันคงจะตายแล้วล่ะ บ้านเธอมีน้ำใจมากนะ ครอบครัวเราตกลงกันว่า ถ้าลูกฉันมีลูกสาว ฉันจะต้องยกลูกให้เป็นลูกสะใภ้บ้านนาย ถ้าเป็นชายต้องส่งให้ทางบ้านนายรับไปดูแล เป็นชายต้องส่งให้บ้านเจ้านั่นรับไปดูแล ฮะ ล้อกันเล่นหรือเปล่า ต้องส่งคนไปให้ไอ้ไส้แห้งเนี่ยนะดูแล ฉันคิดว่าใกล้วันงานแล้ว เดี๋ยวครอบครัวนายก็คงส่งคนมา แต่นายดันมาเอง น่าเสียดาย มู่หลานไม่อยู่ ไม่งั้นคงได้เจอกันแล้ว หวนมู่หลานเหรอ ฟังดูไม่เลวนี่ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นคนยังไง นี่มันสมัยไหนแล้ว ยังคลุมถุงชนกันอีกเหรอครับ พี่จะชอบคนแบบนี้ได้ยังไง เฮ้อ นี่ฉันไม่เคยบาดหมางกับนายมาก่อน หุบปาก แกมันจะรู้อะไรบ้าง ครอบครัวเรามีสัจจะมาโดยตลอด มีตอนไหนบ้างที่ผิดคำพูด ฉันไม่ได้สั่งให้แกพูดออกไป ปู่ครับ ปู่จะให้พี่ไปตกที่นั่งลำบากไม่ได้นะครับ ดูมันสิ มันไม่เหมาะกับพี่เลยแม้แต่น้อยอ่ะ คนตามจีบพี่เยอะแยะ ดีกว่าไอ้งั่งนี่ตั้งร้อยพันเท่า ช่วยป่าจับออกไปที แม้ฉันเนี่ยนะไม่เหมาะสม ถ้าไม่ติดที่ปู่แล้วก็จะกระทืบให้เละเลยปากแบบนี้ ชายน้อยไปเถอะครับ ปู่ไม่ควรเอาบุญคุณมาเป็นข้ออ้างสิ เฮ้อ ฉันเลี้ยงเขาไม่ดีเอง อย่าไปถือสาเลย ไม่เป็นไรครับ ดูเหมือนว่าน้องจะรักพี่มากนะครับ ท่านปู่ครับ ที่จริงผมมาเพราะอีกเรื่องหนึ่งครับ คิดว่านายต้องมีเรื่องอื่นอยู่แล้วล่ะ คงเป็นเพราะผมคิดต่างจากท่านครับ ผมไม่ได้มาสู่ขอ แต่ผมมาถอนหมั้นครับ พูดอะไรนะ ถอนหมั้นเหรอ ตายแล้ว ปู่โกรธแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย เจ้าหลัวผู้วุ่นวายกับการถอนหมั้น จะออกจากที่นี่โดยปลอดภัยได้ไหมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ